โดนเลื่อยตัดครับ
ภาพสุดหวาดเสียวของนายจำลองนาเหมาะอายุสี่สิบปีพนักงานโรงน้ำแข็งได้รับบาดเจ็บสาหัสร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
ดูอยู่นะขอมามาช่วย
ขณะที่มือขวานั้นถูกบดละเอียดเสียเลือดจำนวนมาก ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมได้รับแจ้งมีคนถูกเครื่องบดน้ำแข็งบดนิ้วภายในโรงงานน้ำแข็งเลขที่ หก หมู่ที่ สาม ตำบลหนองไม้แดง อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี หลังได้รับแจ้งจึงรีบไปตรวจสอบได้พบกับนายจำลองนั่งหน้าซีดร้องด้วยความเจ็บปวด สภาพแขนขวาช่วงข้อมือถูกบดละเอียด กู้ภัยจึงรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำตัวนายจำลองส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลชลบุรี และในที่เกิดเหตุยังพบเครื่องบดน้ำแข็งตั้งอยู่ โดยมีกระสอบใส่น้ำแข็งอยู่ในเครื่องบด จากการสอบถามนายโกะเพื่อนร่วมงานของนายจำลองเล่าว่า นายจำลองได้เอาน้ำแข็งมาเทใส่เครื่องบด ขณะที่เครื่องกำลังทำงาน จึงทำให้เครื่องบดดึงกระสอบน้ำแข็งลงไปในเครื่อง ซึ่งมือของนายจำลองได้ติดลงไปด้วย เมื่อเครื่องบดได้บดมือของนายจำลอง ได้ร้องเสียงดังขอความช่วยเหลือ เพื่อนร่วมงานจึงได้รีบมาปิดเครื่องบด แล้วนำตัวนายจำลองออกมา เพื่อรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือ นำตัวส่งโรงพยาบาลดังกล่าว
อ๋อโม่น้ำแข็งอยู่